สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะเป็นคำบรรยายธรรมนิพนธ์เรื่องเปิดดวงตาตอนที่เจ็ดค่ะ เรื่องผู้ปฏิบัติสัทธรรมปุณฑริกสูตร คือผู้ปฏิบัติธรรมะที่ถูกต้องด้วยความอดทนและความเมตตากรุณาอย่างแรงกล้า คำบรรยาย เมื่อพระนิชิเรนไดโชนินก่อตั้งคำสอนของท่าน ปีคริสตศักราช หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบสาม ท่านทราบล่วงหน้าแล้วว่าจะต้องเผชิญอุปสรรคและความยากลำบากที่ยิ่งใหญ่อย่างไม่อาจหลีกเลี่ยง แต่ท่านก็ยืนหยัดขึ้นในฐานะผู้ปฏิบัติสัทธรรมปุณฑริกสูตร โดยตั้งปณิธานปลุกเร้า โพธิจิตอันเข้มแข็ง เพื่อช่วยเหลือสรรพสัตว์และภาคเพียรต่อสู้โดยไม่ท้อถอย ธรรมนิพนธ์ฉบับภาษาอังกฤษเล่มหนึ่ง หน้า สองร้อยสี่สิบ ข้าพเจ้าได้กล่าวถึงเรื่องนี้โดยละเอียดไว้ในตอนที่แล้ว ดังเช่นที่ท่านอย่างรู้และข้อความในสัทธรรมปุณฑริกสูตรได้กล่าวยืนยันไว้ว่าการต่อสู้ทั้งหมดของท่าน เป็นการทำศึกกับการบีทาธรรมที่ไม่มีวันจบสิ้น ซึ่งท่านเขียนไว้ว่าเป็นเวลากว่า ยี่สิบ ปีมาแล้ว ตั้งแต่อาตมาเริ่มประกาศปรัชญาธรรม วันแล้ววันเล่า เดือนแล้วเดือนเล่า ปีแล้วปีเล่า อาตมาต้องประสบกับการบีทาซ้ำแล้วซ้ำอีก การถูกบีทากลั่นแกล้งเล็กๆน้อยๆ มีมากมาย เกินกว่าจะนับได้ แต่การบีทาที่สำคัญมีสี่ครั้ง ธรรมนิพนธ์ฉบับภาษาอังกฤษเล่มหนึ่ง หน้า สองร้อยสี่สิบ การบีทาที่ร้ายแรงและไม่ยอมผ่อนปลน เกิดจากความเกลียดชังและความริษยา พระนิชิเรนไดโชนินกล่าวว่าการบีทาที่สำคัญมีสี่ครั้งก็คือ ภายในช่วงเวลาสองทศวรรษหลังจากก่อตั้งคำสอน พระนิชิเรนไดโชนินต้องประสบกับการบีทาที่ยิ่งใหญ่ถึงสี่ครั้ง ซึ่งไม่เพียงคุกคามชีวิตของท่านเท่านั้น แต่ยังดำเนินไปอย่างต่อเนื่องในหมู่ลูกศิษย์ผู้ปฏิบัติศรัทธาในคำสอนของท่านด้วย ได้แก่การบีทาธรรมที่ตำบลมะจืบางายะจื ปีคริสตศักราช หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ การถูกเนรเทศที่แหลมอิสึ ปีคริสตศักราช หนึ่งพันสองร้อยหกสิบเอ็ด การบีทาธรรมที่ตำบลโคมัจจุบาระ ปีคริสตศักราช หนึ่งพันสองร้อยหกสิบสี่ การบีทาธรรมที่ตำบลทาจิโนะคุจิ และการถูกเนรเทศไปที่เกาะซาโดะ ปีคริสตศักราช หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด แต่การบีทาธรรมที่ตำบลทาจิโนะคุจิ ที่นำไปสู่การถูกเนรเทศไปที่เกาะซาโดะ นับว่าเป็นมาตรการที่หนักที่สุดขั้นเด็ดขาดของผู้มีอำนาจ พระนิชิเรนไดโชนินถูกนำตัวไปยังแดนประหาร และเกือบถูกตัดศีรษะ ลูกศิษย์ทั้งหลายที่ติดตามท่านก็ถูกปฏิบัติราวกับกบฏ การปราบปรามของทางการรุนแรงมากถึงขนาดที่ว่าใครก็ตามที่แม้เพียงเข้าไปฟังคำสอนของท่านก็จะต้องได้รับโทษหนัก อ้างอิงธรรมนิพนธ์ฉบับภาษาอังกฤษเล่มหนึ่งหน้าสองร้อยสี่สิบ การบีทาที่สำคัญสี่ครั้งทำให้มองเห็นชัดเจนถึงความชั่วร้ายและป่าเถื่อนของกลุ่มคนที่วางแผนกำจัดพระนิชิเรนไดโชนินและการทำลายหมู่คณะผู้ปฏิบัติศรัทธาของท่าน พระนิชิเรนไดโชนินบันทึกถึงการถูกทำร้ายและอุปสรรคนานาที่ท่านได้รับว่าการถูกบีทากลั่นแกล้งเล็กๆน้อยๆมีมากมายเกินกว่าจะนับได้ ธรรมนิพนธ์ฉบับภาษาอังกฤษเล่มหนึ่งหน้าสองร้อยสี่สิบ อาทิการใส่ร้ายป้ายสีการทารุณกรรมการใส่ความและการก่อกวนเป็นผลให้ลูกศิษย์ของท่านถูกจับหรือไม่ก็ถูกขับไล่ การบีทาเหล่านี้ที่พระนิชิเรนไดโชนินบอกว่ามีมากมายเกินกว่าจะนับได้เกิดขึ้นต่อเนื่องไม่ขาดสายแสดงถึงความโหดเหี้ยมอำมหิตของผู้ที่บีทาท่าน หลังจากที่พระนิชิเรนไดโชนินได้เล่าโดยสังเขปถึงความยากลำบากที่ต้องเผชิญมาทั้งหมดแล้วท่านก็ได้ยกข้อความหลายตอนจากพระสูตรและอรรถกถาต่างๆเพื่ออธิบายถึงธาตุแท้ของผู้คนที่บีทาท่าน แท้จริงแล้วผู้คนเหล่านี้ถูกครอบงำด้วยความเกลียดชังและความริษยา ความเป็นปรปักษ์ลึกๆเกิดจากวังวนของอารมณ์ความรู้สึกด้านลบที่ซับซ้อน นักบวชและฆราวาสของพุทธศาสนานิกายอื่นในสมัยนั้นล้วนไม่พอใจและริษยาพระนิชิเรนไดโชนินอย่างรุนแรง ทั้งนี้เพราะท่านมีคำมั่นสัญญาที่บริสุทธิ์ใจและแน่วแน่ในการบำเพ็ญเพียรธรรมะที่ถูกต้อง ในฐานะผู้ปฏิบัติสัทธรรมปุณฑริกสูตรและยิ่งแสดงความเกลียดชังออกมาอย่างชัดเจน เมื่อพระนิชิเรนไดโชนินหักล้างคำสอนที่ผิดของนิกายของเขา ในที่นี้พระนิชิเรนไดโชนินได้ยกข้อความจากสัทธรรมปุณฑริกสูตรมาชี้ให้เห็นถึงการบีทาผู้ยึดถือสัทธรรมปุณฑริกสูตรในสมัยธรรมปลายที่มีรากเหง้ามาจากความเกลียดชังและความริษยา ดังนี้ เนื่องจากความเกลียดชังและความริษยาต่อพระสูตรนี้มีมาก แม้ในขณะที่พระตถาคตเจ้ายังอยู่ในโลก ดังนั้น ในสมัยหลังจากพระองค์ดับขันธ์ปรินิพพานแล้ว เรื่องอย่างนี้จะมีมากกว่านี้อีกสักเท่าใด สัทธรรมปุณฑริกสูตรบทที่สิบ เมื่อได้เห็นผู้ใดอ่าน สวด คัดลอก และยึดถือพระสูตรนี้แล้ว บุคคลผู้หมิ่นประมาทธรรมะที่ถูกต้อง จะดูถูก เกลียดชัง อิจฉา หรือผูกพยาบาทต่อพวกเขา อ้างอิงสัทธรรมปุณฑริกสูตรบทที่สาม พระสูตรนี้ สัทธรรมปุณฑริกสูตรจะเผชิญกับผู้ต่อต้านมากที่สุดในโลก และจะเป็นพระสูตรที่เชื่อได้ยาก สัทธรรมปุณฑริกสูตรบทที่สิบสี่ พระนิชิเรนไดโชนินยังยกข้อความอื่นๆ จากสัทธรรมปุณฑริกสูตร และนิลวานสูตร เพื่ออธิบายรายละเอียดของการบีทาธรรมที่ชั่วช้า อันเกิดจากการเกลียดชังและความริษยา ซึ่งออกมาในรูปของการใส่ร้ายป้ายสี การทารุณกรรม การใส่ความ การขับไล่ และการเนรเทศ ตลอดจนความรุนแรง ทั้งทางตรงและทางอ้อม ในรูปแบบต่างๆ ที่มีเป้าหมาย เพื่อกีดกันประชาชนจากธรรมะที่ถูกต้อง ยิ่งไปกว่านี้ ท่านยังได้ยกอรรถกถาต่างๆ ของพระเทียนไทย พระเมียวลักษณ์ พระเดงเงียว และท่านจื้อตู้ ผู้ประพันธ์ตำราตงชุน และอื่นๆด้วย การบีทาอันดุเดือด รุนแรง ไม่ผ่อนปลน ที่เกิดขึ้นกับผู้ปฏิบัติสัทธรรมปุณฑริกสูตรในสมัยธรรมปลาย เพราะความชิงชังที่รุนแรงและความริษยา ครุกรุ่นอยู่ในชีวิตของเหล่าผู้บีทา ยุคสมัยที่ถูกอวิชชาขั้นพื้นฐานครอบงำ เมื่อเด็กน้อยได้รับการรักษาด้วยการเผายารมควัน ย่อมอดไม่ได้ที่จะรู้สึกไม่พอใจมารดา เมื่อผู้ป่วยหนักได้รับยาดีก็ย่อมจะบ่นว่ายาขมอย่างแน่นอน พวกเราก็ต้องถูกต่อว่าในลักษณะเดียวกันนี้ เกี่ยวกับสัทธรรมปุณฑริกสูตร แม้แต่ในเวลาที่พระพุทธะยังทรงมีพระชนชีพอยู่ แล้วนับประสาอะไรกับภายหลังการเสด็จปรินิพพานของพระพุทธะ การต่อต้านย่อมจะรุนแรงมากยิ่งขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งในสมัยรูปธรรม และสมัยธรรมปลาย และยิ่งในดินแดนอันแสนห่างไกล เช่นประเทศญี่ปุ่นนี้ ดุจดังขุนเขาซ้อนทับขุนเขา คลื่นลูกแล้วลูกเล่า บีทาแล้วบีทาอีก วิพากษ์วิจารณ์แล้ววิพากษ์วิจารณ์อีก ขณะนี้เป็นเวลากว่า สองร้อย ปี หลังจากเริ่มเข้าสู่สมัยธรรมปลาย พระพุทธทรงพยากรณ์ว่าสถานการณ์จะเลวร้ายยิ่งขึ้นภายหลังการเสด็จปรินิพพาน ซึ่งเราก็ได้เห็นเค้ารางของเรื่องนี้จากการทะเลาะเบาะแว้งและการโต้เถียงที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน เพราะหลักธรรมคำสอนที่ปราศจากเหตุผลมีอยู่แพร่หลาย การที่อาตมาไม่ได้ถูกเรียกไปโต้วาทีธรรมกับฝ่ายตรงข้าม แต่กลับต้องโทษเนรเทศ และชีวิตต้องตกอยู่ในอันตรายนั้น ก็เป็นข้อพิสูจน์ประการหนึ่งของความจริงที่ว่า พวกเรากำลังดำเนินชีวิตอยู่ในยุคแห่งมลทินนั่นเอง ธรรมนิพนธ์ฉบับภาษาอังกฤษเล่มหนึ่ง หน้า สองร้อยสี่สิบเอ็ด ถึง สองร้อยสี่สิบสอง ท่าแท้ของความเกลียดชังและความริษยานี้ก็คืออวิชชาขั้นพื้นฐาน ซึ่งหมายถึงความหลงและความไม่เชื่อต่อธรรมมหัศจรรย์ ดังที่ข้าพเจ้าได้กล่าวเมื่อตอนที่แล้วว่า สมัยธรรมปลาย คือโลกที่เต็มไปด้วยความไม่เชื่อต่อธรรมะที่ถูกต้อง และการหมิ่นประมาทธรรม เมื่อผู้ปฏิบัติสัทธรรมปุณฑริกสูตร เทศนาธรรมะที่ถูกต้อง อวิชชาขั้นพื้นฐานในชีวิตของผู้คนจะปรากฏออกมาเป็นการทำงานของมาร สังคมในยุคแห่งมลทินนี้สะท้อนถึงคำบรรยายในสัทธรรมปุณฑริกสูตรที่ว่า มารร้ายเข้าสิงกายเพื่อบีทาผู้ปฏิบัติศรัทธาพระสูตร ดังที่พระนิชิเรนไดโชนินเขียนไว้ว่า อวิชชาขั้นพื้นฐานปรากฏออกมาเป็นพญามารแห่งสวรรค์ชั้นที่หก ธรรมนิพนธ์ฉบับภาษาอังกฤษเล่มหนึ่งหน้า หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบสาม ทำนองเดียวกัน ตามข้อสังเกตของท่านที่ว่า มารร้ายเกลียดชังคนดี ธรรมนิพนธ์ฉบับภาษาอังกฤษเล่มหนึ่งหน้า หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบสาม ผู้ที่ถูกมารเข้าสิงชีวิตหรือทำหน้าที่มาร จะตามรังควานผู้ปฏิบัติศรัทธาธรรมะที่ถูกต้อง พระนิชิเรนไดโชนินยังกล่าวอีกว่า ทั้งประเทศญี่ปุ่นเกลียดชังอาตมานิชิเรน ทุกคนตั้งแต่ผู้ปกครองลงมาถึงสามัญชน ล้วนพลุ่งพล่านด้วยความโกรธเคืองอาตมาในลักษณะที่ไม่เคยพบเห็นมาก่อนในโลกนี้ นี่เป็นครั้งแรกที่อวิชชาขั้นพื้นฐาน ปะทุขึ้นมาในชีวิตของมนุษย์ปุถุชน ที่ถูกความหลงแห่งทัศนะของความนึกคิด ครอบงำ ธรรมนิพนธ์ฉบับภาษาอังกฤษเล่มหนึ่งหน้า หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบสี่ ในสมัยธรรมปลายเมื่อสังคมเต็มไปด้วยการหมิ่นประมาทธรรม อุปสรรคสามมารสี่จะปรากฏขึ้นมามากมายยิ่งกว่าในสมัยรูปธรรมที่พระเทียนไทยและพระเดงเงียวมีชีวิตอยู่ ที่เป็นเช่นนี้เพราะว่าการหมิ่นประมาทธรรมที่มีอยู่เต็มไปหมด ได้กระตุ้นการทำงานของอวิชชาขั้นพื้นฐานและทำให้สามพิษแห่งความโลภโกรธหลงยิ่งรุนแรงขึ้น ดังนั้นจึงมีความเกลียดชังและริษยาอย่างรุนแรงต่อผู้ปฏิบัติสัทธรรมปุณฑริกสูตร ผู้เทศนาและเผยแผ่ธรรมะที่ถูกต้อง พระนิชิเรนไดโชนินอธิบายเรื่องนี้ไว้ในธรรมนิพนธ์เรื่องเปิดดวงตา โดยใช้การเปรียบเทียบดังนี้ เมื่อเด็กน้อยได้รับการรักษาด้วยการเผายารมควัน ย่อมอดไม่ได้ที่จะรู้สึกไม่พอใจมารดา ธรรมนิพนธ์ฉบับภาษาอังกฤษเล่มหนึ่งหน้า สองร้อยสี่สิบเอ็ด ความจริงก็คือผู้ปฏิบัติสัทธรรมปุณฑริกสูตรซึ่งเป็นผู้เผยแผ่ธรรมมหัศจรรย์ อย่างไม่ผิดพลาดได้กระตุ้นความไม่พอใจขั้นรุนแรง ในชีวิตของผู้ที่เต็มไปด้วยความไม่เชื่อดังที่พระนิชิเรนไดโชนินยืนยันว่า หากมารไม่ปรากฏขึ้นมาแล้วก็ไม่มีทางรู้ได้ว่านี่คือคำสอนที่ถูกต้อง ธรรมนิพนธ์ฉบับภาษาอังกฤษเล่มหนึ่งหน้า ห้าร้อยหนึ่ง แม้มิได้ทำสิ่งใดผิดผู้ปฏิบัติก็ถูกการบีทาถาโถมซ้ำแล้วซ้ำเล่า การใส่ร้ายป้ายสีคือวิธีการที่ผู้มีความทะนงตัวอวดดี มาใช้ทำลายความน่าเชื่อถือของฝ่ายถูกต้อง คนประเภทนี้ใช้วิธีที่ต่ำช้าด้วยการกล่าวร้ายและปล่อยข่าวเท็จเกี่ยวกับศัตรูของตน เพื่อเลี่ยงการพูดคุยหรือการโต้วาที พร้อมกับพยายามรักษาภาพลักษณ์ของตนเอง พวกเขาจะใส่ร้ายฝ่ายถูกต้องโดยตราหน้าว่าเป็นคนชั่ว บทการชักชวนและยึดถือบทที่สิบสาม ของสัทธรรมปุณฑริกสูตรได้อธิบายถึงนักบวชที่ทะนงตัวอวดดีผู้ได้รับการยกย่องเป็นผู้ฉลาดคือชนิดที่สามของศัตรูที่เข้มแข็ง สามชนิดว่าจะใส่ร้ายป้ายสีเพื่อกล่าวหาผู้ปฏิบัติสัทธรรมปุณฑริกสูตรต่อผู้ปกครอง มุขมนตรี และผู้มีอำนาจในสังคม นอกจากนี้นิรวานสูตรยังพรรณนาถึงพวกดีรถีจำนวนมาก ที่ไปเข้าเฝ้าพระเจ้าอชาตศัตรูและเพชรทูลให้ร้ายต่อพระศากยมุนีพุทธะ เช่นอ้างว่า พระพุทธองค์มีความละโมบในผลประโยชน์ และชอบใช้คาถาและอำนาจเวทมนต์พวกเขากล่าวในสิ่งที่ตรงข้ามกับความจริงโดยสิ้นเชิง และเรียกพระพุทธองค์ว่าคนชั่วร้ายที่สุด ธรรมนิพนธ์ฉบับภาษาอังกฤษเล่มหนึ่งหน้าสองร้อยสี่สิบ ในสังคมปกติ ย่อมมีผู้นำที่สามารถมองทะลุความเท็จเหล่านั้น พระนิชิเรนไดชุนินกล่าวว่าในระยะแรกพระเทียนไทยและพระเดงเงียวก็ประสบกับการบีทาต่างๆนานา ในสมัยรูปธรรม ทว่าผู้ปกครองสมัยนั้นสามารถมองออกและแยกแยะความจริงได้ ทำให้การก่อกวนหมดสิ้นไป อย่างไรก็ตามในสมัยธรรมปลาย เมื่อคำสอนพุทธธรรมถูกนักบวชที่มารเข้าสิง บิดเบือนและทำให้ผิดเพี้ยนไป ผู้นำสังคมขาดทั้งความสามารถและความตั้งใจที่จะแยกแยะ ระหว่างความดีกับความชั่ว ด้วยเหตุนี้พระนิชิเรนไดชูนินจึงได้เขียนไว้ว่าหลักธรรมคำสอนที่ปราศจากเหตุผลมีอยู่แพร่หลาย และข้อพิสูจน์หนึ่งที่ว่าพวกเรากำลังดำเนินชีวิตอยู่ในยุคแห่งมลทินคือ อาตมาไม่ได้ถูกเรียกไปโต้วาทีธรรมกับฝ่ายตรงข้าม ธรรมนิพนธ์ฉบับภาษาอังกฤษเล่มหนึ่งหน้าสองร้อยสี่สิบสอง ในที่นี้ท่านหมายถึงลักษณะที่รัฐบาลดำเนินคดีกับท่านอย่างน่าตกใจ และยอมรับไม่ได้ดังเห็นได้ชัดจากการรวบรัดตัดสินให้ท่านต้องโทษเนรเทศ ซึ่งเทียบเท่าโทษประหาร โดยไม่เปิดโอกาสให้ท่านได้ต่อสู้กับข้อกล่าวหาต่างๆอย่างเป็นธรรม ในยุคประชาธิปไตยเช่นทุกวันนี้ผู้ปกครองที่ไม่สามารถมองเห็นความจริง เปรียบได้กับสังคมที่ผู้คนยอมรับเรื่องโกหก และเฝ้าดูเงียบๆขณะที่คนอื่นถูกให้ร้ายอย่างไม่เป็นธรรม ถ้ายอมปล่อยให้ความเท็จและการให้ข้อมูลผิดๆเกิดขึ้น โดยไม่มีการตรวจสอบ ผู้คนก็จะสะสมข้อมูลเหล่านั้นไว้ในใจและเชื่อว่าเป็นเรื่องจริง สังคมที่ไม่สามารถต่อสู้กับเรื่องโกหกเหล่านี้ ย่อมจะต้องได้รับความทุกข์อันเนื่องมาจาก จิตใจที่ตกต่ำและเสื่อมทราม ดังนั้นในการรุดหน้าเพื่อการเผยแผ่ธรรมไพศาลในสมัยธรรมปลาย สิ่งที่สำคัญอย่างยิ่งคือ พวกเราจะต้องพูดคุยสนทนาและโต้แย้งอย่างกระตือรือร้นและชาญฉลาด เพื่อขจัดอวิชชาขั้นพื้นฐานในชีวิตของผู้คนให้หมดสิ้นไป และพร้อมจะเผชิญการหมิ่นประมาทธรรม ซึ่งกัดกร่อนชีวิตจิตใจอย่างยิ่ง นี่เป็นหนทางเดียวที่เราจะสามารถคืนความแข็งแรงสมบูรณ์แห่งจิตใจให้สังคมได้ แม้ข้าพเจ้าจะเน้นเป็นพิเศษในเรื่องการกล่าวร้ายป้ายสีและความเท็จเป็นตัวอย่าง ที่ใช้โจมตีผู้ปฏิบัติสัทธรรมปุณฑริกสูตรก็ตาม แต่การพูดออกมา หรือป่าวร้องความจริงต่อสังคมที่เสื่อมทราม ที่ซึ่งถูกผิดดีชั่วสับสนปนเปไปหมด ไม่ว่าในสถานการณ์ใดก็คงไม่ใช่เรื่องง่าย ยิ่งเราต่อสู้เพื่อความจริงเพียงใด พายุแห่งการบีทาก็จะยิ่งรุนแรงขึ้นเพียงนั้น เหมือนกับการที่คนคนหนึ่งในสมัยก่อนได้ยืนหยัดขึ้นมาบอกว่า โลกหมุนรอบดวงอาทิตย์ ขณะที่คนอื่นๆ ทุกคนเชื่อมั่นว่าดวงอาทิตย์หมุนรอบโลก ผู้ที่ต่อสู้เพื่อความจริง ย่อมพบกับการต่อต้านและการบีทาชนิดที่ยากเกินกว่าจะเข้าใจได้ ซึ่งที่จริงแล้ว เรื่องนี้เป็นสิ่งที่แสดงให้เห็นถึงความซื่อสัตย์และความมีคุณธรรมของพวกเขาก็ว่าได้ พูดถึงคุณสมบัติของผู้ปฏิบัติสัทธรรมปุณฑริกสูตรในสมัยธรรมปลาย พระนิชิเรนไดโชนินได้เขียนไว้ว่า หากการบีทาที่ยิ่งใหญ่กว่าการบีทาธรรมทั้งหลายที่เกิดขึ้นในสมัยที่พระพุทธ ยังทรงมีพระชนชีพอยู่ โดยเกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่ากับผู้ที่ไม่มีความผิดเลย แม้แต่น้อย เช่นนี้แล้ว ควรเข้าใจได้ว่าบุคคลนั้นคือผู้ปฏิบัติสัทธรรมปุณฑริกสูตรที่แท้จริง ในสมัยภายหลังการเสด็จปรินิพพานของพระพุทธ สัทธรรมปุณฑริกสูตรฉบับภาษาอังกฤษเล่มหนึ่ง หน้าหกร้อยเก้าสิบหก แม้ผู้ปฏิบัติสัทธรรมปุณฑริกสูตรจะไม่ได้ทำความผิดใดๆ ก็ยังถูกการบีทาถาโถมอย่างต่อเนื่อง เรื่องนี้พระนิชิเรนไดโชนินบรรยายไว้อย่างชัดเจนว่า ดุจดังขุนเขาซ้อนทับขุนเขา คลื่นลูกแล้วลูกเล่า บีทาแล้วบีทาอีก วิพากษ์วิจารณ์แล้ววิพากษ์วิจารณ์อีก ธรรมนิพนธ์ฉบับภาษาอังกฤษเล่มหนึ่ง หน้าสองร้อยสี่สิบเอ็ด ทั้งที่รู้ตั้งแต่ต้นอยู่แล้วว่าจะต้องเผชิญการบีทาธรรมที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ พระนิชิเรนไดโชนินก็ยังยืนหยัดขึ้นโดยลำพัง อย่างกล้าหาญในฐานะผู้ปฏิบัติสัทธรรมปุณฑริกสูตร แม้จะได้ต่อสู้โดยไม่หยุดหย่อนเป็นเวลาถึงยี่สิบปีแล้ว ท่านก็ยังคงเทศนาธรรมะที่ถูกต้องด้วยเสียงคำรามที่เร่าร้อนแห่งราชสีห์ จากเกาะซาโดะสถานที่ที่ท่านต้องโทษเนรเทศ จงยึดถือธรรมะด้วยความอดทนและความเมตตากรุณา เมื่อพูดถึงปัญญาที่เข้าใจต่อสัทธรรมปุณฑริกสูตรแล้ว อาตมามีเพียงเศษเสี้ยวอันน้อยนิดของพระเทียนไทยและพระเดงเงียว แต่สำหรับความสามารถในการอดทนต่อการบีทา และความเมตตากรุณาอันยิ่งใหญ่ที่มีต่อผู้อื่นนั้น เชื่อว่าพวกเขาจะต้องรู้สึกเกรงขามต่ออาตมา ธรรมนิพนธ์ฉบับภาษาอังกฤษ หน้า สองร้อยสี่สิบสอง ข้อความข้างต้นนี้ พระนิชิเรนไดโชนินกล่าวถึงตัวท่านเอง ในฐานะผู้ปฏิบัติสัทธรรมปุณฑริกสูตร แม้จะให้คิดว่า พระเทียนไทยและพระเดงเงียวมีความเข้าใจสัทธรรมปุณฑริกสูตรได้ลึกซึ้งมากกว่า แต่พระนิชิเรนไดโชนินก็ยืนยันว่าท่านเหนือกว่าธรรมาจารย์ทั้งสอง ในเรื่องความอดทนและความเมตตากรุณา แน่นอนทีเดียวว่า การเผยแผ่ธรรมในสมัยธรรมปลาย สิ่งสำคัญคือการพูดคุยกับผู้อื่นด้วยความเข้าใจที่ลึกซึ้งต่อสัทธรรมปุณฑริกสูตร กล่าวคือจะต้องนำเสนอคำสอนของพระสูตรและหลักธรรมในลักษณะที่สมเหตุสมผล ดังนั้นพระนิชิเรนไดโชนินจึงยอมรับว่าคำอธิบายในแง่ทฤษฎีที่ชัดเจนและมีเหตุผลของพระเทียนไทยและพระเดงเงียวมีพื้นฐานสูงกว่าท่าน โดยท่านไม่ได้ปฏิเสธถึงความจำเป็นของคำอธิบายเหล่านั้น แต่สิ่งที่สำคัญกว่าก็คือความอดทน คือความสามารถในการอดทนต่อการบีทาและความเมตตากรุณา ซึ่งเป็นสิ่งที่จะขาดเสียไม่ได้ในการเผยแผ่ธรรมะอย่างแท้จริง ในยุคชั่วร้ายแห่งสมัยธรรมปลาย และในการช่วยเหลือแม้กระทั่งผู้ที่มีความทุกข์แสนสาหัสให้มีความสุขที่แท้จริงได้ ความอดทนและความเมตตากรุณาจึงเปรียบเสมือนสองด้าน ของเหรียญ ความเมตตาอันลึกซึ้งโดยตั้งมั่นอยู่ในความปรารถนาที่จะช่วยประชาชนทั้งหลายให้พ้นทุกข์ จะทำให้เราบังเกิดความเข้มแข็งอย่างเต็มที่ในการอดทนต่อการบีทาและการเผยแผ่ธรรมะ การอดทนต่อการบีทา การบากบั่นท่ามกลางอุปสรรคมิได้หมายถึงสภาพจำยอม สมัยธรรมปลายเป็นยุคที่มีความชั่วร้ายดาษดื่น ผู้ที่ตระหนักรู้ถึงภาระหน้าที่ในการเอาชนะความชั่วร้ายนี้ และปลุกเร้าชีวิตของผู้อื่นให้ตื่นรู้ในความจริงสูงสุด จึงต้องเตรียมพร้อมที่จะต่อสู้กับอุปสรรคหรือความทุกข์ยากลำบากตลอดเวลา การกระทำของพวกเขาได้รับแรงกระตุ้น หลังจากความเมตตากรุณา อันน่าเกรงขามและเคร่งครัดที่ไม่ยอมปล่อยให้ผู้คนในสมัยธรรมปลาย ตกสู่หลุมพรางแห่งการหมิ่นประมาทธรรม ความเมตตากรุณาที่มั่นคงนี้จะนำพาประชาชนทั้งหลายในสมัยธรรมปลายไปสู่การบรรลุพุทธภาวะโดยตรง ความปิติยินดีของความศรัทธาที่อยู่บนหลักธรรมแห่งอธิษฐานกรรม อาตมาได้ทำให้คำพยากรณ์ของพระสูตรเป็นจริงด้วยร่างกายนี้ ยิ่งทางการขุ่นเคืองอาตมามากเพียงใด อาตมายิ่งรู้สึกปิติยินดีมากยิ่งขึ้นเพียงนั้น ตัวอย่างเช่น มีโพธิสัตว์แห่งคำสอนหินยานบางองค์ ที่แม้ยังไม่หลุดพ้นจากความหลง ยอมรับกรรมชั่วไว้กับตนเอง ด้วยปณิธานที่เมตตากรุณา โดยเมื่อพบว่าบิดามารดาของตนตกลงไปสู่โลกนรก ได้รับความทุกข์ทรมานแสนสาหัส พวกเขาจะจงใจสร้างกรรมลักษณะเดียวกัน โดยหวังว่า จะได้ตกลงไปสู่โลกนรก และแบ่งเบา หรือยอมรับเอาความทุกข์เอาไว้เสียเอง ดังนั้นความทุกข์จึงเป็นความปิติยินดีสำหรับพวกเขา อาตมาก็เช่นเดียวกัน ที่ได้ทำให้คำพยากรณ์เป็นจริง แม้ปัจจุบันอาตมาจะต้องเผชิญกับ การทดสอบที่แทบจะอดทนรับไม่ไหว แต่ก็ยังรู้สึกยินดี เมื่อคิดว่าในอนาคตจะรอดพ้นจากการเกิดมาในอบายภูมิ ธรรมนิพนธ์ฉบับภาษาอังกฤษเล่มหนึ่ง หน้า สองร้อยสี่สิบสาม ความเมตตากรุณาคือพลังขับดันที่อยู่เบื้องหลังความอดทน ในขณะที่ความอดทนก็คือเข้าไปสู่ถึงความเมตตากรุณาที่ลึกซึ้ง พระนิชิเรนไดโชนินอธิบายเรื่องนี้ โดยกล่าวถึงหลักธรรมเรื่อง อธิษฐานกรรม ในที่นี้พระนิชิเรนไดโชนินกล่าวว่าการที่ท่านต้องประสบกับการบีฑาธรรมที่ยิ่งใหญ่นั้น ตรงกับหลักธรรมเรื่องอธิษฐานกรรมของโพธิสัตว์ โดยเลือกที่จะรับความทุกข์ เพราะต้องการนำพาสรรพสัตว์ไปสู่การรู้แจ้ง พระนิชิเรนไดโชนินกล่าวว่าท่านเองก็คิดว่าการพบกับความเจ็บปวดและความยากลำบาก อันเป็นผลมาจากการบีฑาต่างๆในขณะนี้ คือเหตุแห่งความปิติยินดี ดังเช่นโพธิสัตว์ทั้งหลายที่ถือว่าการได้รับความทุกข์แทนสรรพสัตว์ทั้งหลายเป็นเรื่องน่าปิติยินดี เพราะทำให้ท่านสามารถรอดพ้นจากการตกลงไปสู่อบายภูมิในชาติหน้า คำกล่าวของพระนิชิเรนไดชุนินที่ว่าการอธิษฐานกรรมคือความปิติยินดี สะท้อนอยู่ในข้อความสุดท้ายของธรรมนิพนธ์เรื่องเปิดดวงตา ที่ท่านบอกว่า โทษในประเทศของอาตมานิชิเรนเป็นความทุกข์ที่เล็กน้อยในชาตินี้ จึงไม่คร่ำครวญ ชาติหน้าจะต้องได้รับความสุขสำราญที่ยิ่งใหญ่ จึงเป็นเรื่องปิติยินดีอันใหญ่หลวง ธรรมนิพนธ์ฉบับภาษาอังกฤษเล่มหนึ่ง หน้า สองร้อยแปดสิบเจ็ด หลักธรรมเรื่องอธิษฐานกรรม เป็นข้อสรุปแนวคิดพุทธธรรมเรื่องการเปลี่ยนชะตากรรมที่มีเหตุผล หมายถึง การแสดงถึงวิถีชีวิตที่เราเปลี่ยนชะตากรรมให้กลายเป็นภาระหน้าที่ ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นมาในชีวิตเราล้วนมีความหมาย ยิ่งไปกว่านั้น วิถีชีวิตของชาวพุทธคือการค้นพบความหมายในทุกๆเรื่อง และจะไม่มีสิ่งใดสูญเปล่าหรือไร้ความหมาย ไม่ว่าชะตากรรมของเราจะเป็นอย่างไร ก็ล้วนจะต้องมีความหมายที่ลึกซึ้งอย่างแน่นอน นี่จึงไม่ใช่เป็นเพียงการมองที่ภายนอกเท่านั้น การเปลี่ยนแปลงโลกเริ่มต้นขึ้นจากการเปลี่ยนแปลงท่าทีจิตใจขั้นรากฐานของเรา นี่คือหลักพุทธธรรมที่เป็นหัวใจสำคัญ ความตั้งใจที่เข้มแข็งในการเปลี่ยนแปลง แม้กระทั่งชะตากรรมชั่วให้กลายเป็นภาระหน้าที่ ย่อมส่งผลให้เกิดการเปลี่ยนแปลงที่เห็นได้ชัดต่อโลกในความเป็นจริง การเปลี่ยนแปลงท่าทีจิตใจที่อยู่ภายในจะสามารถเปลี่ยนแปลงความทุกข์และความยากลำบากต่างๆ ให้เป็นบ่อกเกิดแห่งความปิติยินดีได้ โดยมองว่าสิ่งนั้นคือวิธีที่หล่อหลอมและพัฒนาชีวิตของเรา การเปลี่ยนแม้กระทั่งเรื่องเศร้าโศกให้กลายเป็นบ่อเกิดแห่งความสร้างสรรค์ ก็คือวิถีชีวิตของชาวพุทธ พระนิชิเรนไดโชนินคือผู้สอนวิถีที่สำคัญยิ่งนี้ให้แก่พวกเรา ด้วยชีวิตและการปฏิบัติของตัวท่านเอง ในฐานะผู้ปฏิบัติสัทธรรมปุณฑริกสูตร การมีจิตใจต่อสู้ก็คือหนทางตรงสู่ความสุข มีเพียงการต่อสู้และท้าทายเท่านั้น จึงจะทำให้เราพัฒนาความเข้มแข็งจากภายใน และสร้างชีวิตที่สร้างสรรค์ได้อย่างแท้จริง นอกจากนี้ไม่ว่าพบอุปสรรคความยากลำบากใดๆ ก็ทำรงความศรัทธามั่นคง ต่อธรรมะที่ถูกต้อง จะทำให้เราเข้าสู่วงโคจรของความสุขนิรันดร์ การบรรลุพุทธภาวะในชั่วชีวิตนี้ จึงหมายถึง การมีชีวิตประจำวันในชาตินี้ที่ตั้งมั่นอยู่ในวงโคจรนี้ ผู้ปฏิบัติธรรมะที่ถูกต้อง ซึ่งเป็นผู้ที่เพียรพยายามต่อสู้เพื่อการเผยแผ่ธรรมะโดยไม่หยุดหย่อน จึงสามารถตีความได้ว่าเป็นตัวอย่างที่ดีเลิศที่สุดของมนุษยชาติ ซึ่งพระนิชิเรนไดโชนินได้แสดงให้เห็นเป็นตัวอย่างบนพื้นฐานของสัทธรรมปุณฑริกสูตร เมื่อมองดูจากสภาพชีวิตที่สูงส่งเช่นนี้แล้ว ความยากลำบากทั้งปวงจึงเป็นรากฐานที่แท้จริงในการพัฒนาตนเองและการเจริญเติบโตของพวกเรา ผู้ปฏิบัติธรรมะที่ถูกต้องซึ่งอดทนต่ออุปสรรคด้วยการตระหนักรู้ว่า หากมารไม่ปรากฏขึ้นมาแล้ว ก็ไม่มีทางรู้ได้ว่านี่คือธรรมะที่ถูกต้อง ธรรมนิพนธ์ฉบับภาษาอังกฤษเล่มหนึ่งหน้าห้าร้อยหนึ่ง จึงต้องเป็นตัวตนของธรรมมหัศจรรย์อย่างแน่นอน บุคคลเช่นนี้จะบรรลุสภาพชีวิตที่กว้างขวาง ซึ่งสามารถถือว่าความยากลำบากทั้งปวงที่เกิดขึ้น คือความสงบสุข และรู้สึกปิติยินดีโดยมีจิตใจเป็นดังที่กล่าวอยู่ในธรรมนิพนธ์ว่า ยิ่งมีความยากลำบากเกิดขึ้น ก็ยิ่งรู้สึกดีอกดีใจ เพราะความศรัทธาที่เข้มแข็ง ธรรมนิพนธ์ฉบับภาษาอังกฤษเล่มหนึ่งหน้า สามสิบสาม ในการเปิดเผยอย่างชัดเจนถึงสภาพชีวิตเช่นนี้ให้แก่ลูกศิษย์และทุกคนในประเทศอยู่ในธรรมนิพนธ์เรื่องเปิดดวงตา พระนิชิเรนไดโชนินพยายามเปิดดวงตาของประชาชนทั้งหลาย ที่ถูกปกคลุมด้วยอวิชชาขั้นพื้นฐาน ท่านยังต่อสู้เพื่อสื่อถึงความปิติยินดีแท้จริงที่ผู้ปฏิบัติสัทธรรมปุณฑริกสูตรได้ประสบพบพาน